โยโลทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับ Filllykung กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ part ที่ 4 กันนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับห้อง GOS นะครับ เป็นเกมออฟไลน์ stream ที่ผมกำลัง stream เกมตอนนี้นั่นเองนะครับ ตอนนี้กำลัง stream เกม Minecraft Story Mode นั่นเองนะครับ ใครที่อยากดูสดๆก็มาดูกันได้เลยนะครับ โอเค มา ตอนนี้ก็เวลาตอนนี้ประมาณ5ทุ่มนะครับ ในเวลาที่ผมเล่นอยู่นะครับ อาจจะเสียงง่วงนอนนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เล่นเกมได้อยู่ดี มา เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยดีกว่านะครับ ว่าเกมนี้จะมีอะไรต่อไปนะครับ จาก part ที่แล้วที่ลุ้นกันอยู่ โอเค มาต่อกันได้เลยครับ โอเค ตอนนี้ผมก็จะอยู่ใน basement อะไรสักอย่าง ผมก็จะ talk คุยกับลูคัสนะครับ เจออะไรไหม
Useful, but
แบบว่าไม่เจออะไรที่มันไอเนี่ยไม่เจออะไรที่มันใช้ได้ แต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่น่าค้นคว้า เอาง่ายๆว่ามันพยายามสื่อว่ามันเจ๋งนั่นเองนะครับ มาเดิน เฮ้ย เดี๋ยว book เนี่ยครับหนังสือ เอ้ย นี่มันตัว enchant นี่
The battle was fierce, but the Order of the Stone emerged triumphant, saving the land and ensuring that peace and prosperity would reign forever.
Well, not exactly forever.
อ้าว <laughs> ผมยังแปลไม่ทันเลย The five member five friend อ๋อ เนี่ยเหรอ
Together would give so much to gain their rightful place as five
heroes. They would author their own end. They would slay a dragon.
They would slay ตอนแรกมันมี 4 คนแต่ทำไมอันนี้มีอันที่ 5
The stories never mentioned him.
This is so crazy.
ทำไมมันในปกติเราจะเจอแค่ 4 คนใช่ไหม แต่ว่าอันนี้เราเพิ่งรู้ว่าไอเวอร์เนี่ยมันเป็นคนที่ 5 นะครับ สรุปแล้วมี 5 คนนั่นเองนะครับ นี่คือสิ่งที่ไม่มีในหนังสือปกตินะครับ แปลว่าอันนี้มันเป็นหนังสือที่ Amazing มากนะครับอันนี้ มา This crazy.
The Order might not be what we thought they were, but Petra is still out there.
มันบ้า มากเลย แต่ว่าเพทรามันอยู่ข้างนอก คือเขายังสู้อยู่
We need to focus on what we came here to do.
รีบทำด่วนเลยใช่ไหมเอาแล้ว stair มันหายไปไหนอะเอ้ย stair มันเดินไปทางไหนThe only way to find out เอามีทางเดียวครับ ก็คือเดินขึ้นไปนั่นเอง โอ้โห
Now this is cool.
โอ้โห
Wow.
What happened to the walls?
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับกำแพงอะเนี่ย
Happened to this whole place?
This must have been where they met.
นี่น่าจะเป็นที่ที่เขาเจอกันใช่ไหม
Gabriel said that once we find the temple, the amulet would lead us to the Order of the Stone.
Well, what are you waiting for?
ไอ amulet เมื่อกี้ที่เราได้มันจะพาเราไปหานั่นเองนะครับ แล้ว amulet มันชี้ไปทางไหนอะ
Is something supposed to happen?
Well, that was a letdown.
มันต้องมีอะไร
There's got to be something we're missing.
เกิดขึ้นไหม ไม่มีเลย
Look around and see if you can find anything.
อ๋อเราต้องโอ้มีการแบบนี้นี่ puzzle แน่นอนครับแบบนี้ โอเค มาขอคุยกับไอ้นี่หน่อยอะมา
What you looking at?
เจออะไรคุยดูอะไรอยู่เนี่ย
Nothing. Whatever.
เออ
Axel?
ลุกดูมั่ว
I was just trying to figure out where Petra might be.
อ๋อเหรอ อ๋อเพทราคืออะไรเอ้ยเพท
I mean, I know she's gonna be fine, but I was just curious.
ราแบบหมายถึงอะไรอยู่ตอน นี้
We're gonna find her.
มาเราก็ต้องเจอเธออยู่ดีแหละ เออเครียดไปทำไม มา ตอนนี้เราขอคุยกับพวกนี้กันก่อนนะครับ
Find anything interesting in that book?
มี อะไรน่า สนใจ ไหม
The only thing I found so far is that the amulet was used to track the positions of the members of the Order.
อ๋อ ไอ amulet อันนั้นคือสามารถ
And does it mention how?
มองหาไอ Order of the Stone ได้นะครับ
It's less technical and, well, more historical.
มันเป็นแค่ประวัติ อ๋อ มา Pedestal อันนี้ทำอะไรได้อะตัวนั้นมันรูป เอ้ย รูป amulet
It's the same as the amulet.
Use amulet on ไหนลองดูดิ มา เราไปดูแมปกันนะ
It's a map of the entire world.
นี่มันแมปของทั้งโลก โอ้โห มันจะขนาดนั้นเลยเห รอ
This is way nicer than the one at Endercon.
<laughs> มันก็สวยกว่าไอ้ที่ในงาน Endercon ละกัน โอ้โห ถ้าจะพูดซะขนาดนี้มา โอลิ ว่าเมื่อกี้เรา
We're in the temple of the Order of the Stone.
เกือบเดิน ตกแล้วนะเมื่อกี้
The Order's actual temple.
เออ
Who'd have thought it, huh? A bunch of small towners like us wrapped up in an adventure like this.
Yeah, it's pretty insane. I just hope we all come out the other side in one piece.
โอเค มา แล้วก็เหลือหมูอีกตัวหนึ่งที่เรายังไม่ได้คุยด้วยเลยฮะ มา
Hey, Reuben, find any clues?
เป็นไงบ้านรูเบน เจออะไรไหมเหมือนจะไม่เจอฮะ โอเค ทำมาแบบนี้มั่นใจครับ ไม่เจอแน่นอน ไอ้ที่เราคุย อ๋อ เราคุยไปแล้ว มา เรามีอะไรทางนี้ไหม ไม่มี เอ้ย เดี๋ยวอ๋อ มีการเปิดอันนี้ เอ้ย เดี๋ยวก่อน ไอ้ตรงเนี้ย มันต้องมีอะไรสักอย่างฮะ สวิตช์เอ้ย เดี๋ยวก่อน เป็น puzzle เปล่า ไหน อ้าว ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ลองปิดอันนี้ไปก่อน อ๋อ เดี๋ยวนี่ ต้องเปิดอันนั้นขึ้น แล้วก็อันนั้นไฟขึ้นใช่ไหม งั้นลองอันนี้ฮะ อันนั้นดับไป งั้นแปลว่าเราต้อง เอ้ย เอาอันนี้นี่ อันนี้ยูทฮะ เอาไม่ได้ งั้นลองสับสวิตช์อันนี้ดูฮะ use เอ้ย อันนี้ เนี่ยแหละ use ปึ๊บ อ่ะ อันนึงดับอยู่ตอนนี้ โห มี puzzle ด้วยครับ อ่ะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอันนี้ งั้นเราสับกลับ อ่ะ สับไป ปิด โอเค ตอนนี้มีอันไหนที่เป็นตรงกลางหมดไหมอ่ะ โอเค เหลืออันนึงใช่ไหม อันนี้ปะเดี๋ยว ไออันนี้ นี่ ปืด เกลียดมากเลยครับเวลาเจอ puzzle เนี่ย มา อันไหนที่ยังสับเราสับไอ้นี่ลงดีกว่านี่สับอันนี้ลง ปืด โอเคเดี๋ยวไฟอันเดียวแล้ว เดี๋ยวไฟอันเดียว ลองอันนี้ฮะ ปืด เหลือ2อัน นี่อันนี้อันนี้อันนี้เนี่ยยูทอันนี้ครับ ปืดโอเคไฟดับหมด แล้วไอ้นี่ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนจะกลับไป default ใหม่ใช่ไหมงั้นเราลองสับอันนี้ฮะ เอ้ยกดไม่ติดเมื่อกี้โอเคมาปืด2อัน ลองอันนี้ฮะอันที่5โอเคปืดแล้วก็อ้อขอบคุณสำหรับ 1GG จาก นักวาดเลเวล 1.99 โอ้ชื่อเท่มากครับมา อันนี้เราลองสับอันนี้ลงอีกทีหนึ่งอันนี้นี่อันนี้ ปื๊ด เหลืออีกด้านบน2อันอ่ะไอ้ด้านบน2อันอันนี้เป็นตรงกลางปะตรงกลาง ทำไมไอ้นี่มันไม่แบบมันไม่ชอบว่าจะเกิดอะไรขึ้นเลย โหเป็น puzzle ที่เรา ไหนอันเดียวงั้นเราอันนี้เราต้อง สับกลับ เนี่ยไออันเนี้ยสับไอ้นี่กลับมา เอากดเราไม่ใช้อ่ะ อันนี้คือปิดหมดใช่ไหมเฮ้ย ไม่อย่าพึ่งดีอย่าพึ่งเราเอากลับตอนแรกก่อนโอเคตอนนี้เรา ใช้นี้ไปก่อนนะ โอเคตรงกลางแล้วตรงเนี้ยกดไป ทำให้สีแดงขึ้น อันนี้ แปลว่าอันนี้มัน2แถบใช่ไหม2แถบอันนี้3แถบ เดี๋ยวก่อน งั้นแปลว่าเดี๋ยวงั้นอันนี้ต้องสับอันนี้ต้องปิดครับอันเนี้ยต้องปิด เดี๋ยวอันนี้ต้องเปิด ใช่ไหมเอ้ยใช้ดิไม่ยอมใช้อีก โอเค นี่เปิด เดี๋ยวก่อนนะเอาใหม่ เมื่อกี้เริ่มปิ๊งไอเดียอย่างหนึ่งครับอันนี้อันหนึ่งใช่ไหม งั้นแปลว่ามันอันนี้จะ2แถบ เนี่ยใช่ด้วยโอเค งั้นที่เราต้องใช้ตอนนี้นะครับคือ เอ้ยปิดอันนี้ไปก่อน อันนี้ไม่มีประโยชน์ตอนนี้ อันนี้ปิดแล้วเนาะโอเคปิดแล้ว ปิดให้หมดก่อนตอนนี้ เราจะดูว่าอันเนี้ย ปืด3แถบ แล้วก็อันนี้ ทำให้เหลือแถบเดียว อันนี้ปิดออกมาได้2แถบบน อ๋อ งั้นเพราะฉะนั้นภารกิจของเราตอนนี้คือทำให้มันเป็น2อันนู้นเฉยๆ โอเค ตอนนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ถ้าสมมติดับไปแล้วก็ดับไปเลยเนาะ โอเค มา ตรงนี้ใช้สิครับ ใช้สิครับ รออะไรครับ ปึ้ง โอเค แล้วถ้าเราใช้อันแรก นี่ 1ใช่ไหม งั้นเราคงต้อง ปิดอันนี้ไป โอเค 4แล้ว อันนี้ถ้าเราปิดอันนี้ไป ไม่เกิดอะไรขึ้น อันนี้3ป่ะ เนี่ย โอ้ เสร็จแล้วครับ
Wow.
อ๋อเนี่ย amulet ใช้ได้ละ
It's absolutely incredible.
แสงเบียร์คอนเนี่ยนะ
How did they build this?
โอ้
Okay, now I'm impressed.
ที่มายู tracking system
This looks like some sort of tracking system.
อ๋อ เหมือนเป็น แบบเป็นชี้ทาง
It's the Order. It's showing where they are right now.
Look, we don't know enough about how this thing works.
อ๋อ
Maybe the amulet only tracks them when they're on the surface. Or maybe it doesn't work when they're in the Nether. We have to go off what we do know.
โอ้คือเหมือนแบบ Is title something มันต้องบอกอะไรเราสักอย่างนะครับ
There are only two lights on that map. If there are only two heroes left, then we know what we need to do. Petra's relying on us. That Wither Storm is still out there.
โอเค Wither Storm มันยังอยู่ข้าง นอกอยู่
We know that Gabriel was trying to tell us something.
ที่นู่นใช่ไหม ยังอยู่ในโลกใบนี้อยู่นะ ครับ
We've got to find the Order of the Stone.
เราต้องหา Order of the Storm ให้ได้
But there are only two lights.
มา มีแค่ 2 อัน
There are only two members of the Order left?
มีแค่2 แสง คนอื่นอาจจะเสียก็ได้
We said Soren was missing.
Soren missing
That leaves Magnus.
Or Ellegaard.
Deadly Magnus
Well, let's head out.
I'm not going with you guys. I have to stay here.
เขาอยากอยู่ที่นี่ใช่ไหม
If I know Petra, she's probably doing everything she can to find this place. She's still out there. She has to be.
เรา
We might need your help out there.
คือเขาควรจะอยู่กับเรานะ
You should come with us.
Nah, you don't need me. This is where I should be.
โอ
If there's even a small chance she's alive, I have to stay.
้ เขาต้องอยู่ที่นี่แล้ว
Go.
แต่ตามใจอะ
Get help. I'm gonna focus on making this place safe before nightfall. This temple is pretty big, though. If we're gonna have a chance at fortifying it, I'm gonna need some help. If maybe one of you guys could hang back with me?
Sounds like Olivia will have you totally covered while me and Jesse are out finding Magnus.
Finding Magnus? You really think that's how it's going to go?
เพื่อ อันนี้คือเขาจะหาคือเขาจะตาม ล่ากันใช่ไหมเนี่ยแบบนี้
We need Ellegaard. She's the world's greatest engineer.
น่าจะตามล่าละ
She'll figure out a way to stop that thing.
We're trying to destroy it. And when it comes to destruction, Magnus is the master. You're a smart person, Jesse.
งั้นเราคงต้องมอง
Obviously, the smart thing to do is to go get Magnus.
I <laughs>
เราต้อง ไปที่ไหนก่อนใช่ไหมอันนี้อ๋อเขาให้เลือกว่าจะไปที่ไหนจะไปเอาที่ไหน
Think Axel meant Ellegaard.
No.
ก่อน
I don't think I did. Pretty sure Axel meant
งั้น ไปหาแมกนัสก่อนแล้วกันฮะ
Get ready to roll, Axel. We're gonna go find Magnus.
Let's do this.
Olivia, you stay here with Lucas and get the place ready for when Petra comes back, okay?
โอเคเดี๋ยวไอ้ที่ไอ้คนนี้จะอยู่กับลูคัสนั่นเองมา
Fine, but I'm only doing this for Petra.
I'll take it.
ทำเพื่อเพทราเท่านั้นโอ้โห นางเอกครับ
Guys?
เกิดอะไรขึ้น จะบอกนะว่าไอ้นั่นมันบินมาแล้วอะ โอ้โห
Please hurry.
ฮะ What อ้าว next time on Minecraft Story Mode อ้าวจบเลยเหรอ <laughs> โอ้ต่อไป
Jesse and Axel return to the Nether, intent on finding Magnus, the rogue, and find themselves in a kingdom of chaos,
อ่าฮะ
full of dangerous people with poor impulse control and some deadly hobbies. While the great storm grows, consuming everything in its wake, time is running out for our intrepid heroes.
โอ้ Did you send Ruben you all you and C อ้าวยังอ่านไม่ทันเลย โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราแคปรูปไปดูแล้วกัน ผมไม่แน่ใจอันนี้ Did you try โอ้โห 65 player help Petra แล้วอันนี้ 80% คอมพิวค่าอยากให้อยู่ดีกว่านะครับ You are 37 player choose to seek out Magnus โอ้ see more โอเคฮะ มาเดี๋ยวขอจบเพียงเท่านี้แล้วกัน นะครับสำหรับไอตัว part นี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับว่าเกมนี้เป็นยังไงนะครับสำหรับ part ต่อไปเจอกันใหม่อีกทีนึงนะครับ ไม่รู้ว่ามันมีต่อเลยหรือเปล่านะ แต่ ก็น่าจะมีต่อแหละ เพราะมันเป็นแค่ episode 1นะครับสำหรับวันนี้ก็โอเคอำลาเพียงเท่านี้สำหรับตัวของถ่ายคลิปนั่นเองนะครับ สวัสดีครับ